ในวาระวันคุ้มครองโลก ปีนี้นะจ๊ะ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นวันครบรอบครบหกรอบครูไม่ใหญ่นะ <laughs> ซึ่งครูไม่ใหญ่ได้ตั้งใจจะเอาบุญใหญ่บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ ด้วยการหล่อรูปเหมือนทองคำคุณยาย ขนาดเท่าครึ่งขององค์จริงจ้ะ สาธุ สา เพื่อประดิษฐานณอาคารร้อยปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนปฏิกาจารย์ขนนกยูง ซึ่งกำลังจะสร้างแล้วเสร็จในไม่ช้านี้นี่เลยจ้ะ ที่มีดวงกลมๆ โดยจะมีพิธีหล่อรูปเหมือนของท่านในสภาธรรมกายสากล ซึ่งนับจากวันนี้เป็นต้นไปก็เหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเต็ม ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนลูกหลานคุณยายทั่วโลกมาเอาบุญใหญ่นี้ด้วยกันนะจ๊ะ ส่วนรายละเอียดที่มากกว่านี้จะเป็นอย่างไรให้สอบถามผู้ประสานงาน ที่ท่านสังกัด หรือโทรหมายเลขนะจ๊ะ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองแปดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี่เนาะ นี่สปอตรอทองคุณยายนี่
คุณยายอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังในการก่อสร้างศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกาย คุณยายอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังในการสถาปนาศูนย์กลางในการสร้างบุญสร้างบารมีและสร้างความดีของชาวพุทธทั่วโลก คุณยายอาจารย์ ผู้อยู่เบื้องหลังของพระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม เป็นที่เคารพสักการะบูชาของพลังศรัทธามหาชน เป็นผู้ที่จะนำพาสันติสุขที่แท้จริงมาสู่โลกใบนี้ และคุณยายอาจารย์ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสืบสานมรดกธรรม วิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร เป็นผู้ค้นพบและนำมาถ่ายทอดให้กับพวกเราจนถึงทุกวันนี้ คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง ผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จทุกอย่างของวัดพระธรรมกาย ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมกันแสดงความกตัญญูตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของครูผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ ด้วยการร่วมหล่อท่านด้วยทองคำบริสุทธิ์ เพื่อประดิษฐานภายในอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ผู้ประสานงานภาคทุกภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หล่อทองคุณยาย ตอบแทนพระคุณ ทำที่ยายได้ที่เรา
สาธุ สาธุ สา องค์นี้ก็น่าจะเป็นองค์สุดท้าย ของคุณยาย เพราะว่าครบหมดแล้วเนี่ย ท่านเป็นบุคคลสำคัญสำหรับครูผู้ใหญ่นี่มาก หืม พวกเราทั่วโลกด้วย <laughs> เอาท่านก็เป็นทุกสิ่ง สำหรับครูผู้ใหญ่เนาะ ตั้งแต่อายุสิบขวบที่เคยเล่าซ้ำๆซากๆจนกระทั่งเราเบื่อแล้วเนี่ยเนาะ <laughs> ว่าเอ๊ะ เรากำลังตามหาใครสักคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ทราบว่าใครนะ ที่จะตอบคำถามได้ แล้วก็ชี้หนทางสว่างแก่ชีวิต ก็คิดเราเองตามภาษาเด็กๆสิบขวบ อยู่ต่างจังหวัดนะเนาะ ก็ ไปตาม ถ้ำต่างๆที่อยู่ไม่ห่างไกลเมืองเท่าไหร่ประมาณ สี่ห้า กิโลมั่งเลยมั่ง เดินไปเนาะ เผื่อว่าจะเจอบุคคลนั้นซึ่งไม่ทราบเป็นใครนะ ที่จะให้คำตอบได้ ซึ่งคำถามครูผู้ใหญ่ก็เป็นคำถามสากลนะ ที่ทุกคนในโลกอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ ว่านรกสวรรค์มีจริงไหมอะไรอย่างนี้ จะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ถ้าใครให้คำตอบได้ก็จะเคารพเทิดทูนท่านไป จนตลอดชีวิตตอนนั้นก็คิดตามภาษาเด็กๆออกไปทุกถ้ำเลยเนาะ ไปเที่ยวถามก็ บางถ้ำก็ไม่มีคนแต่ว่ามีร่องรอยผู้มาปฏิบัติธรรม ก็คิดว่าน่าจะอยู่ ตามป่าตามเขาตามถ้ำ ตามวัดวาอารามหรือที่ต่างๆก็ไปเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนทุกแห่งเลย คำถามเดิมๆเลย ข้อสงสัย แต่ก็ไม่เจอคำตอบอะไรเลย ส่วนมากก็ตอบคล้ายๆกันนะ ว่าสวรรค์นรกมีจริงมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะในพระไตรปิฎกว่ามี ว่าสวรรค์ในอกนรกในใจอย่างที่เราเคยได้ยิน อย่างนี้เป็นต้นเนาะ จนกระทั่งโอ้ อายุได้สิบเก้า ประมาณสิบปีเต็มเลยแหละ ถึงมาเจอท่าน แต่ตอนอายุสิบหกเจอท่านในหนังสือ วิปัสสนาบันเทิงสารอย่างที่เราทราบกันเนาะ ก็มีเรื่องราวโดยย่อของท่านแค่ ปัดลูกระเบิดได้ แค่นี้ก็มหัศจรรย์สำหรับเด็กแล้วเนาะ เด็กหนุ่มๆที่ ที่มีที่ท่องเที่ยวแค่ในตามวัดวารามต่างๆตามถ้ำตามอะไรต่างๆนั่นคือที่เที่ยวของครูผู้ใหญ่ ท่องเที่ยวไป <laughs> ที่อื่นไปเขาไม่ค่อยเป็นนะ อือหือ พอเจอยายเท่านั้นเนาะ อันดับแรกคือชอบ ความ เรียบง่าย ความสะอาด ของเสนาสนะ ที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ความเรียบง่าย บุคลิกสงบเสงี่ยมสง่างาม และชอบเป็นพิเศษคือดวงตาท่าน ถึงตัวจะสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น แต่ดวงตาท่านมันสุขใสมีประกาย แห่งความบริสุทธิ์ แล้วก็มีดวงตามันก็จะ เจาะทะลุ มิติผ่าเข้าไปในดวงใจได้นะ ชอบตรงนี้เพราะว่าคุณวิเศษนอกจากนี้นี่ไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้จัก นั่นหมายถึงวันแรกที่เจอ พอเจอปั๊บก็ นี่เนาะไม่ต้องอารัมภบทเลย <laughs> พอกราบเสร็จพอเงยหน้าก็ถามก็เลย คำถามเดิมๆเลย คุณยายไม่ทราบเขาเรียกท่านว่าไง ก็เรียกคนแรกว่าคุณยาย แล้วต่อมาเขาก็มาเรียกตาม นรกสวรรค์มีจริงไหม จริงคุณ ยายไปมาแล้ว ช่วยพ่อยาย ตายแล้วไปตกนรกเพราะดื่มเหล้าวันละสิบสตังค์ ช่วยมาไว้บนสวรรค์มีวิมานเขาเก่าหลังเล็กๆพอวัดก็ข้าวเหล้าก็กิน คุณอยากไปไหม ยายจะสอนให้ แล้วไปด้วยกันโอ้ อย่างนี้ชัดไหม ใช่ไหม นี่พอตอบเสร็จก็ก้มลงกราบท่านอีกครั้งเลยเนี่ยโอ้ เจอแล้ว ไม่ <laughs> ต้องไปไหนแล้วนะ <laughs> พอท่านบอกเสร็จเมื่อกี้จับเวลาได้แค่หนึ่งนาที จบครบทุกเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจตั้งแต่สิบขวบเรื่อยมา ถึงสิบเก้าขวบนะ <laughs> แต่ตอนนี้อยากจะได้อยู่ในวัยนั้นจังเลย หกรอบแบบถ้าหากแข็งแรงเหมือน ตอน สิบเก้านะ รับรองกังวล แล้วมียายอยู่ด้วยก็ดีนะ แต่ถึงไม่มีท่านก็อยู่กับเรา ตลอด ตั้งแต่นั้นมานี่ท่านเหนื่อยตลอดชาติเลย ตั้งแต่เจอครูไม่ใหญ่เนี่ย อือหือ เพราะท่านจะต้อง มารวมทีมให้ หนุ่มๆทั้งนั้นเลย มีมีหนุ่มน้อยอยู่ท่านหนึ่ง <laughs> หลวงพ่ออยู่จีไฟอะนะ บอกกว่าจะเอาองค์นี้ลงได้ <laughs> ตอนแรกคิดแค่จะรวมหนุ่มๆไปสร้างสำนักเล็กๆเป็นสำนักปฏิบัติธรรม แล้วก็นั่งธรรมะกัน ก็แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดสร้างวัดวาอารามเลย แต่ไงมันยังไงไม่ทราบเนาะ เพราะคำถามครูไม่ใหญ่นี่แหละ เรื่องมันเลยยุ่ง เลยมีเครื่องพันธนาการชีวิตเยอะ เพราะท่านบอกเรื่องราว ตั้งแต่ว่า ก่อนมาเกิดมาจากไหนมาทำไม เนี่ย ทำอะไรอย่างไรท่านบอกหมดเลย หลังจากที่ได้นั่งกับท่านมาเนาะ จนกระทั่งมาถึงจุดที่ว่า เอ๊ะแล้วมากันกี่คน บอกมาเยอะ อ่ะเยอะแล้วไม่เห็นมีใครสักคน <laughs> ก็ไม่เห็นเยอะที่ไหนเลยนะ ก็ตอนไปใหม่ๆก็ ที่พักท่านก็หลังเล็กๆไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่อะ แต่พอคำถามนี้มาครูผู้ใหญ่ก็ นี่อัธยาศัยนี่มันจะ นี่เลยเหนื่อยตลอดชาติ ยายถ้ามาแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ ท่านก็บอกนะ งั้นเดี๋ยวไปตามมาแล้วกัน อ๋อเท่านั้นแหละมากันล้นบ้านเลย ล้นบ้านหลังเล็ก ต้องไปนั่งยองๆตรงทางเดินพิงโอ่งมั่งนอกอาคาร ที่พักท่าน จนกระทั่งมันล้นเลยต้องมาสร้างอีกหลังคือบ้านธรรมประสิทธิ์ นี่มันมีเหตุผลอย่างนี้มันล้นน่ะ พอเขาไปนั่งยองๆไอ้ตรงทางเดินสาธารณะอย่างนั้น พอสร้างเสร็จก็ ย้ายไป เป็นอาคารสองชั้นใหญ่กว่าเดิมเยอะ ที่กว้างกว่าเดิมก็เยอะ พักเดียว ล้นอีกแล้ว นั่งยองๆนอกรั้วเลย นอกรั้วคือนอกประตู รั้ว บ้าน บนถนนสาธารณะเหมือนเดิมอีกเลย นี่จ้ะ เต็มไปหมดเลย พอบวช ท่านก็ตรวจตาดูอัธยาศัยอย่างนี้นี่ อืม <laughs> คือหลบตาท่านไม่ค่อยพ้นนะ ไม่ได้ต้องมีที่ให้ท่าน เนี่ย เลยทำให้ท่านลำบากมาสร้างวัดให้อยู่นะ มาสร้าง ลุงนี้ไม่สร้างแล้วก็ดี <laughs> มาสร้างเขาคิดว่าจะมีพระแค่ยี่สิบหนึ่งองค์ นี่คืออัธยาศัยจริงๆนะ จะมีพระอยู่แค่นี้ สร้างกุฏิ ไว้อยู่องค์ละหลังองค์หลังแล้วก็นั่ง ธรรมะกันเงียบๆสบายๆแต่มันไม่อย่างนั้นนะสิ มีคนจาก บ้านธรรมสิทธิ์ตามมานั่ง มาไม่มาป่าชวนก็มาอีก บอกเดี๋ยวเราต้องมากันเยอะๆเพราะว่าที่ตรงนี้กว้างกว่าบ้านธรรมสิทธิ์ อ๋อพอมาก็ อืมโน่นล้นไปนั่งกลางแดดเงี้ยนะ นั่งกลางแดดเพราะต้นไม้มันยังไม่มี ก็ต้องไป เช่า ตอนแรกยังไม่ได้เช่าเต็นท์นะ เป็นร่มชูชีพอะไรก็ไม่รู้นะ มา อาร้อนอีกร้อนก็เลยไปเช่าเต็นท์มา มาก็ร้อนอีกอ่ะ เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไม่ได้อยากสร้างนะขอยืนยันเนี่ยไม่ใช่อัธยาศัยเลย ทำไมมามาเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เพราะคนล้นน่ะ ล้นอ่ะล้นก็เลยมาสร้างหลังนี้เนี่ย อ่ะจุห้าร้อยคนก็พอละเลิก มาสามพันเงี้ย <laughs> อ่าก็ต้องมีเต็นท์รอบๆเนี่ยเต็นท์รอบเนี่ย ล้นนี่แหละ เอ๊ะทำไงคิดว่าจะพอแล้ว ก็เอาอีกทีอ่ะ เอาหลังคาจาก อาจุสักหมื่นก็แล้วกัน นี่นะ ถ้าเป็นสภาจากว่าไม่อยาก ไปลงทุนอะไรทำเรียบๆง่ายๆนะ มามานั่งหลับตา เสร็จแล้วก็กลับบ้านแยกย้ายกลับเนาะ คิดก็แค่เนี้ย โอ้ จุหมื่นหนึ่งจะมาสามหมื่น ก็ภาพเดิมๆก็เกิดอีกเลยเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไม่รู้ทำไงนะ เอาสักที เอาจุกันทีสามแสนเลยดีกว่า นะเอาเนี่ยสภาธรรมกาย หลายคน แล้วพอแล้วไม่เอาเลยละ เลิก เอาก็ร้อนอีกแหละ หืม ก็ร้อนเนี่ย แล้วก็อ่ะ อีกทีพอละ <laughs> ทิ้งได้ว่าเป็นลานธรรมยังไงจุลานแล้วเป็นไงลานธรรม แล้วก็ก็มันอย่างนี้เนี่ย ไม่น่าตามมาเยอะเลย <laughs> โอ้คิดถึงคุณยายจังเลยนี่นะ
คิดถึงคุณยายจังเลย
คิดถึงวันวานที่พันผ่านเราไป คิดถึงวันที่ยายเคยอยู่กับเรา คิดถึงยิ้มของยายเราก็หายเหงา ยายยังอยู่กับเราไม่เคยจากไกล คำสั่งสอนคือสิ่งที่แทนตัวท่าน คำคำนั้นยังมั่นคงอยู่ในหัวใจ เราจะเดินตามรอยเท้าที่ยายก้าวไป ยายไปไหน เราจะไปอยู่ใกล้ยาย
คุณยายให้หลานไปอยู่ด้วยนะคะ
ความห่วงใย สานใจยายเป็นเชือกฟัน จับให้มั่นแล้วเดินตามยายต่อไป ด้วยความหวังและพลังใจสู่จุดหมาย ยายไปไหน
จะตามติดไปอยู่กับยาย
ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย
หนูจะไปอยู่กับคุณยาย เรารักคุณยาย
สาธุ สาธุ สา ก็มาเอาบุญใหญ่กับคุณยายกันนะจ๊ะ มาหล่อรูป เหมือนคุณยายทองคำ เท่าครึ่ง ของตัวจริงนะจ๊ะ เพื่อจะไปประดิษฐานที่อาคารร้อยปีคุณยายนะจ๊ะ ดีไหม?